อู้ลึก
สบายมากเลยโอ้
อ๋อ
เย่แล้วดูบรรยากาศสวยมากเลยอันนู้นคือนี่ครับตอนนี้เรา พาสาวๆมาเที่ยว
นี่โห หญิงเก่ง เก่งมาก
อู้ลูก ผักเลิงครับปลูกริมน้ำครับทุกคนอยากได้ไหมถั่วเน่าคุณคุณหน้ายันไทยนะใครเอ่ยอ่าปลาฝ่าไข่ตัวทะไดก็คือค่ะให้สาวสวยมองกล้องด้วยยิ้มด้วยยิ้มหวานๆให้กล้องด้วย
อ่า
ข้างบนมีสาวๆนะ
ฮะ
นั่นไงสาว
น้องฟิงสาวๆสวยมากเลยอยู่บนสะพาน
อ่าฮะ อ่าฮะ
จริงๆดูดิ
ๆระวังระวังโอเคแล้ว
อ๋อ
พี่จะลงไปเล่นนาต้าพี่และนาต้าจะลงไปเล่นน้ำ แม่ฮกกับสาวที่นี่ครับ นี่ชุดชุดเธอมาใหม่นี่ชุดเล่นน้ำนะอย่างกับสาวจีนเลยหลังขาวมาก ดูน้องดูน้อง
ดึกอะ
ไม่ลึกหรอก
หนาว
อาบน้ำไหมครับ
เดี๋ยวต้องขึ้นไปขออนุญาตจาก
ได้ได้ไปยืมแพเขาก่อนโอ้โหตายกางเกงก็ไม่เปียกเพื่อคนดู
ไปยืมแพเขาไปขออนุญาตจากไปขออนุญาตจากเจ้า
อันนี้สาวสาวร้านอาหารไม่รู้ว่าไงเนี่ย
ไม่รู้นะ
สวยมากเลยนู่นน้องฟิงไปแล้วเราพี่นาต้ายกมือเรียกเขาไปเลย ครึ่งเอว อุ้ยลึกว่ะ ลึกลึกลึก
ลึกอยู่
ไปไงอ่ะ
กลับประเทศไทยได้ป่ะไม่รู้อะ ติดใจที่เมือง
อู้ลึก
สบายมากเลยโอ้
อ๋อ
ว่ายว่ายว่ายน้ำเป็นไหม
เย่
ว่ายน้ำเป็นไหม
ได้ได้ได้เป็นอยู่ครับน้องก็จะสาดน้ำแล้วโอ้ตรงนี้สวยมาก ไอ้ตรงนี้ที่ว่าเขาทำสวยๆใช่ไหม
อ๋อสวยอยู่
ดูน้องฟิงดูนู่นที่มีกังหันลมน่ะสวย
ไปเที่ยวก่อน
ลึกว่ะ
ลึกนะมันลึกนะ
เออ
ให้หนูไปคนเดียวก็ได้เดี๋ยวไปขอ
ได้อยู่
ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เนาะก็ได้อยู่ แต่ว่าแต่ว่าพี่คนสูงไงแต่หนูเนี่ยคือแบบประมาณนี้นะ
นี่ เย่
โอ้โห
โอ้ยลึกว่ะ
สุดยอด
ลึก เห็นไหม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ต้องว่ายน้ำแล้วแหละ
ถึงคอแล้วค่ะ
น้องไว้เป็นเปล่า
ได้ไม่เป็นไร
โอ้ยน้องเขาว่ายน้ำเก่งมากเลยดู
อืม
ไปดูปาดตาน้อยเป็นเปล่า ไอ้เดี๋ยวไปยืมก่อนยืมก่อน ปาดูสาวงามไปยืมแพก่อนนะต้านะต้ารอตรงนี้ก็แล้วกันเออเอา นะเล่นกับเล่นกับตาก่อนตาเจ้ามาเล่นน้ำบ่อยมั้ย
ที่นี่เหรอ
เออ
ไม่ได้เรียน
เออเดี๋ยวตาต้าจะโชว์กล้ามหน่อยค่ะจะ สองครั้งนะครับน่าจังเลย
มากันเลยค่ะ
ร้านอะไรกัน <laughs> โอ้ย บรรยากาศดีอ่ะน้องฟิงเล่นไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
พุงลุงออก
นี่ ช่วยถือกล้อง
<laughs> หนาวหนาว โอ้ยอากาศดีมาก เออ แพเขามีคนไหมอ่ะ
ที่เนี่ย
อ๋อเป็นแพอาบน้ำ อยากดูสาวอาบน้ำหรืออยากดูลุงอาบน้ำหน่อยตอบหน่อยดิ
นาต้าว่ายน้ำดิ เอออยากดูพุงลุงอะ
อยากดูพุงลุงเดี๋ยวลุงถอดเสื้อนะ
ว่ายน้ำดิ
ดู ดู ลึกค่อยๆมา ไม่เป็นไรจ้ะหุ่นดำน้ำมาเลยดูสาวสาวเมืองยอง
โห
ได้ไหมต้องไปช่วยสาวเมืองยองก่อน
ดูน้ำเก่งอะ ว่ายน้ำเก่งเนี่ย
เอาตกลงจะไปไหนอะ
ไปหาแพ
ไปเอาแพมาสาวเมืองยองอะดูดิ
ไปหาแพเนี่ย อ๋อปีปีแต่ว่า
เป็นไงน้ำเย็นไหมนาต้า
เย็นครับถ้าน้ำใสมันจะดีมากเลยคราวนี้มันขุ่นหน่อยหนึ่งอ่ะเขาเขาขุ่นอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ นั่น เก่งนะ
อืม
ว่ายน้ำว่ายน้
ไปนะเอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆดูใกล้ๆเดี๋ยวดาต้าพาดูใกล้ๆมาดูสาวใกล้ๆดีกว่า แล้วร้อนนะเดี๋ยวพี่เอากล้องมาถ่ายใกล้หน่อยมา ตามสาวไปเล่นน้ำกันทุกคนน่าน น่ารักมากเลยน้องตาลกับน้อง อินนะครับสาวสวยที่ ร้านหกขวดไม่กลับบ้าน ร้านอะไร
หกโกมร้านหกโกม
ร้านหกกลมถ้าไม่ถึงหกกลมให้กลับนอนนี่ได้เลยเนาะ
เออนอนนอนก็ได้
นอนก็ได้อ่ะแล้วพี่จะนอนไหนอ่ะ
นอนข้างบน
เออ <laughs> บนแพไม่ได้บนที่อื่นนะครับแล้วดูบรรยากาศสวยมากเลยอันนู้นคือ
สวย สวยกัน
นู้นร้านอาหารใช่ไหมน้อง นู้นนู้นร้านอาหารใช่ป่ะ อ๋อเป็นร้านอาหารนะ
ขึ้นไปขึ้นไปก็อะไรอยู่ไง
อ๋อขึ้นไปก็ได้เราก็เล่นได้อย่างนี้ปกตินะ
เออก็ใช่อยู่
อ๋อนี่ก็เป็นริมน้ำครับอันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารของหกกลมอ่ะ
อ๋อใช่
นี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ที่เขามาทำเออกินข้าวกินอะไรอย่างนี้ไง
กินกาแฟ อ๋อนี่คนละร้านกันเนาะ
ไม่ใช่คุณร้านแต่ว่ามีใกล้น้ำว่าใกล้น้ำแล้วก็ทำ
อ๋อ
ทำซุ้ม
ทำซุ้มนั่งกินน้ำอ๋อ
กินข้าวกินอะไรนั่งเล่น
อ๋อจ้าโอ้น่ารักมากเลยสาวสวยของเรา นี่และนี่ก็โน่นดูน้องน้องอิน
ไปเอาเปมา
เอาไปไหนอะ เอออันนี้เขาหาปลาปกติเนาะ
ที่ไหน
นี่ตามข้างน้ำเนี่ยแม่หกเนี่ย แต่เราจะขึ้นแพครับน้องอินไปเอาแพแล้วเห็นไหม
เอาเป้มาว่ะ
อ๋อเป้นี่คืออ๋อเอาแพ อ๋อเรียกเป้บ้านบ้านน้องเรียกเป้เหรอแพ
เพ
อ๋อเรียกแพ
พูดภาษาไทยใหญ่นี่เป
เออ ฮะ
เพเล็กได้ไหมหรือว่าเพใหญ่ อันนี้ก็อะไรอะไรจ้ะ
อันเล็กก็ไหลอันใหญ่ก็ไหลแล้วแต่เจ้าเลย อ่ะ นั่งได้กี่ก้ออ่ะพี่ลุง และสองก้อเออ
สองคนเนาะ สามสิบก็เลยนะ
สองก้อมั้ง
สามคนสามคนได้ไหม
อ่ะเจ้าเจ้าก้อเดียวก็ไหล โอ้คนเดียวก็จะคว่ำแล้วเนี่ย อินนี่ใช้ได้เลยอ่ะ เออ
นี่คือทั้งหมดสิ
เออ สวยนะอันนู้นมันเป็นห้องพักเหรอ โอ้ดูครับบรรยากาศดีมากเดี๋ยวให้ ให้อินเอาแพมาก่อนเย็นไหม เย็นนะ ตกลงเราจะได้เล่นน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่
ไล่เล่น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 
เออ เล่นอยู่นะ
เล่นน้ำตอนนี้ก็เล่นน้ำ
นาน
ผู้ลึกเนาะ
ลึกดิ ตามอะไรขาวๆไปข้างหลัง <laughs> ตามหลังเจ้าไปอ่ะเจ้าเดินหน้าค่อยก็เดินตามหลังเจ้าอ่ะ
ไม่ งั้นก็ เอาเปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินจูงให้แล้วก็พี่เขาเล่นเลยเล่นเข้าไปเลย
เอ อขนาดนั้นนะเอาหลานสาวค่อยมามาถอแพได้ไหมเนี่ย สงกรานต์ที่นี่เขาเล่นน้ำกันเยอะไหมน้องน้องตาล
เล่นเล่นค่ะ
เล่นเล่นน้ำไหมเนาะ เออแล้วเจ้าไปเล่นน้ำที่ไหน
ที่ถนน
ถนนตรงนี้นะ
อ่า
ตรงสะพานนะอ๋อใส่แล้วใส่แล้วนี่ หลานสาว เป็นผู้ชายไหมไม่ลงมาเล่นเห็นสาวๆเล่นน้ำโดดเลยลูก หัวเราะเออ ยกนิ้วให้เออหลานสาวผมนี่ใช้ได้เลยครับดู มันน่าจริงเลย
เยี่ยม
อะไรเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้กลับ ให้อยู่นี่แหละให้อยู่กับเพื่อนนะเออนี่นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเปเป
เปมาแล้ว เออไปไปเจ้าไปขึ้นไป ตามไป
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเอาเอาไว้ถ้าวางไม่ถึงต้องต้องช่วยกันดู
เออใช่เดี๋ยวพี่ไปช่วยก็ได้เดี๋ยวพี่ให้หลานสาวพี่ขึ้นมานั่งตรงกลาง
อ๋ออะไร
อะไรอยู่
ลงไปแล้วขึ้นมาไหว้
เออเออเอาเอานี่ครับ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเป็นเว้ยอินใช้ได้ไหมอิน
เล่นมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อเอาบ้านเจ้ามีน้ำอย่างอ่ะ
ๆน้ำน้ำมีอยู่
น้ำยองเนาะ ได้แล้วครับนี่น้องอินของเรา
เชิญ
เชิญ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 พยาค่ะอ่ะเชิญเจ้าพยาค่ะสาวสวยขึ้นก่อนเอาตาลขึ้น คุณลุงนั่งมองสาวๆเล่นน้ำดีจังเลยผมก็ชอบครับคุณลุง <laughs> มีลุง อ่ะขึ้นก่อนเดี๋ยวไปรับไปรับหลานชายผมหน่อยครับ ขึ้นได้ป่ะตาล
คิดยังไงอะ
โดดขึ้นได้มันขึ้นตื้นตื้นตื้นมาตื้นมา อ่าขึ้นได้ไหมอ่าตาลขึ้นก่อนเออ เดี๋ยวไปรับหลานชายครับเดี๋ยวผมจะไป <laughs> เอาหลานชายขึ้นมาบนแพครับให้มันเป็นตากล้องหน่อย ต้องเอานี้ไปฝากหลานชายก่อน
เอาแล้วแล้วน้องอะแล้วตัวเองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยไงเอาหลานชายขึ้นมาก่อนไงเดี๋ยวจะไปเล่นตรงนู้น ป่ะ นี่ครับตอนนี้เรา พาสาวๆมาเที่ยวหรือสาวๆพาเรามาเที่ยวไม่รู้ครับ ให้น้องน้องอินเนี่ยดูน้องอินดีกว่าน้องอินคนเดียวเลย
ใช่ ลุยอะไร
น้องฟิงดูน้องอินดู เท่มากอ่ะ
นี่
เออถอแพถอแพ
โอ้ยน่าเอาไปอยู่ที่บ้านจังเลย เก่งอ่ะ ดูน้องตาเรา เป็นเมลโมเดลลิ่งไง จะทาเขาเอาไหวไหม ให้เขาโชว์ก่อนโอ้เขาเก่งมากอ่ะ
สบายมาก
นาต้าดูใช้วิธีการทอแพแบบเทพอ่ะ อ้อมหลัง มีใครเคยพามาทอแพไหมตาล
ไม่มี
เอาหัวมาเขา
คนเดียว ไม่ได้เล่นน้ำ คนเดียวในชีวิตนะพี่ที่หนูทอแพอย่างเงี้ย
หรอ
อ่ะที่ที่ที่พามาทอแพอย่างเงี้ย
หรอ
ใช่คนเดียวในชีวิต
คนแรกคนแรก
เละใช่
ถ้าถ้าคนเดียวในชีวิตเดี๋ยวจะอยู่ด้วยกันทั้งตลอดชีวิตจ้ะ
อืม
เออเออดีเว้ยอันนี้คือเราจะล่องไปตรงยังต้นน้ำเลยนะครับเพราะว่า เอาตรงนู้นเล่นน้ำได้แล้วก็เป็นแม่น้ำที่หา ประโยชน์จากการทำการเกษตรแล้วก็ใช้แม่น้ำเนี่ยหล่อเลี้ยงที่ว่าจะเป็น ภูมิทัศน์ในการประกอบอาชีพคือร้านอาหารแล้วก็ตกปลาอะไรได้ด้วย ตรงนู้นแพเต็มเลยว่ะ วิวข้างหลังสวยไหมพิง
สวย
วิวข้างหน้าสวยไหม
ข้างหน้าก็สวย
ไปถึงน้องไปถึงน้องตาลสวยไหม
กากัดคือกัดตั้งเธอด้วย
ข้างหน้าข้างหน้าน่ารัก
เออ
นี่โหหญิงเก่งเก่งมาก
อู้ลูกเขา อันนู้นเขาหาปลาหรือว่าไงลูก อันนู้นเขาหาปลาใช่ไหม ไม่ตรงที่เขาทอแพนู่นน่ะ
เขาเล่นน้ำ
ลูกก็หาปลาเนี่ยข้างบนอ่ะ
เออไปดูเขาหาปลาเขามีหาปลาด้วย นะครับ ชอบไหมจ๊ะ ตาลชอบไหม หมายถึงชอบพี่ไหม
โอ้โหมุกนี้เล่นทุกที่ที่ไป
มีตังค์นะ แต่ก็มีหนี้อ่ะ มันเอ็นทางนี้เว้ย มันเบี้ยวไปเบี้ยวมาคือยังไม่เป็นทีมเดียวกัน
แสดงว่าท้ายเรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
มันยังไม่เป็นทีมเดียวกันไง ปกติซ้ายทีขวาที
<laughs>
โอ้บรรยากาศดีกว่าแถวนี้ แต่เจอสาวเรียกอีกทำไงเมื่อกี้สาวสะพานสวยมากเลย อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูเขาหาปลาด้านหน้านะ มันมีรีสอร์ทที่พักด้วย
รักเล
นะครับครับ น้ำมันลึกไง
อืม
อ๋อน้องฟิง น้องฟิง
อืม
ไปเดี๋ยวใต้ให้เลยขวาไปแล้วกลับดีกว่า นี่ น้องฟิงครับเอ้ยเลอ
ท้ายเรือก็ได้ท้ายเรือก็ได้
นั่นสาวๆน่ารักมาก
อันนี้บ้านเขา
อุ้ยผักงามมากเลยอันนี้ผักอะไรเนี่ย
ผักเดินเขาเรียกว่าผักเดิน
ผักเลินเนาะโอ้ผักเลินครับปลูกริมน้ำครับทุกคน
สวยมาก
สวยมากฝนฝนก็เออไม่มันมันอยู่บนน้ำเลยแต่ว่าคือมันมันไม่ได้อยู่บนดินนะครับมันอยู่บนน้ำนะครับ
เหมือนพื้นหญ้าเลย
ฝนก็จะตกครับทุกคน ไป ถึงแล้วเก่งมากเลยสาวอิน
วาย
สาวเมืองยอง อ่ะ ได้ยินไหมได้ยินเสียงสวรรค์ไหมคลื่นกินคลื่นกินคลื่นฝนจะตกนะครับทุกคนนะตอนนี้น้องอินเอาแพไปเก็บแล้วนะเมื่อกี้ผมคุยกับน้องอินระหว่างที่เรานั่งรับประทานอาหารด้วยกันแล้วก็ได้พูดคุยหลังไมค์ครับน้องอินบอกว่าบ้านเธออะเป็นชนบทมากกว่าที่พี่ไปบอกพี่ไปเมืองยองก็จริงแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ไปนอกเวียง คือบ้านแกมีประมาณไม่ถึงยี่สิบหลังแล้วก็เป็นหมู่บ้านอยู่กลางหุบเขาซึ่งมีเขาล้อมรอบแล้วก็ไกลจากตัวเมืองครับถ้ามีโอกาสน้องกลับบ้านน้องจะทักมาหาผมแล้วก็จะให้ผมเนี่ยไปกับแกด้วยนะครับแต่ว่ามันต้องได้รับการอนุญาตจากทางตมก่อนนะครับแล้วก็จะไปดูวิถีชีวิตของน้องอินนะครับรู้สึกเธอสู้ชีวิตมากดูดิ ว่ายนงว่ายน้ำเก่งนะทอแพ รู้สึกเป็นสาวบ้านๆดีแล้วก็การพูดกันจาคือเธอจัดมาให้เราแบบได้เห็นอรรถรสของสาวที่เป็นวิถีท้องถิ่นที่เราได้เห็น นะหน้าตาน่ารักอาย <laughs> อ่าโอเคอ่ะดูทางนี้บ้างทางนี้ก็น่ารักนี่ <laughs> เล่นน้ำนะครับ ล่ำลาสาวๆที่ร้านหกขวดถ้าไม่หมดไม่กลับหกกลมแต่วันนี้โดนไปหกลังนะ
หกกลม
เอออยู่ที่ร้านทุกวันไหม ทุกวัน นะแต่ถ้าเกิดอยากชวนไปก็ไม่ได้ต้องให้น้องเลิกงานก่อนอะไรเงี้ยก็อนาคตเนอะไปเที่ยวบ้านน้องนะอิงขอบคุณมากเลย ดูน้องนี่ดูให้เห็นข้างหลังพอเซ็กซี่
ซี่ค่ะ ถ้าแท็กซี่ก็มีแค่นี้
อ่ะลาแล้วน้องน้องตาลจะลาก่อนนะจ๊ะ ทำท่าเซ็กซี่หน่อย น่า ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวไป เที่ยวเชียงตุงกันต่อนะครับนะว่าผมจะไปยังไงอย่าเพิ่งคิดว่าผมจะขับรถไปเพราะเงินล้านอยู่ในกระเป๋ากลัวคนปล้น <laughs> ลองฟิกเอามาโชว์สิ ร้านแจ๊ส
นี่ก็โชว์ทั้งวันเลยเงินเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
ไป จะกลับจากท่าขี้เหล็กแล้วครับมาเจอกับตลาดเย็นตลาดแลง ที่เขาขายสินค้าไทยใหญ่อันนี้น้องฟิงอยากได้ไหม
ฮะ
อยากได้ไหมถั่วเน่า
เอาไปทำอะไรกินอ่ะนาต้าทำเป็นปะถ้านาต้าทำเป็นก็เอาไป
ไม่เป็น ต่อยเนอะนะเจ้า <laughs> ต่อยต่อยรู้จักคำว่าต่อยไหม
แต่ว่า
ดู
โตย
ต่อยนอ ต่อยด้วยนอ
เขามองกันเต็มเลย
เขาจำลุงได้ไง อันนี้ขายสังอ่ะพี่นาง
นี่ค่ะนี่เป็นรูปค่ะนี่เป็นนอ
บุกค่ะ เป็นนอค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้เป็นลูกเส้นค่ะ
บุกเส้นนอ
อ๋อ
อ๋ออันนี้
อันนี้เป็นทองทองเม่นค่ะ
สัง ของเม่นขมิ้นอันนี้
เนี่ยเหรอถั่วเน่า
อันนี้ทองเน่าค่ะ
โชเน่าอืม
อืม
อันนี้ตลาดสังอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
ตลาดสังอ่ะ เนี่ย
อันในใน ตลาดอะ
อ่าไม่แล้วใจอ๋อ
อาปากกับมุกกันไทยอ่ะ
แล้วความ ความไตอ่ะห้องสังอ่ะ
อันในในกาดบ้านแก้วลงป่ะ
อ๋อค่ะ
กาดบ้านแก้วลง
อ่าแก้วลงเออจมค่ะ
เจะ
อ่า <laughs> เดินไปดูก่อน
<laughs> แปลว่าอะไรอะแม่หนูฟังไม่รู้
หมากแก้วหลงนาต้าได้ยินแวบๆนะนาต้าจะดูของที่นาต้าไม่ค่อยเห็นนะ ไป เราจะเดินไปดูกันนะครับป๊อด หมูผัก ไปเดินไปดูหน่อยไปสำรวจตลาดเย็นก่อนกลับ หนูอยากได้อะไรไปกินบ้าง
ของดีของสดอะเราทำกันไม่เป็นเลยนะนาต้าเราเอาไปก็จะ
<laughs> ขอบคุณ เออ เออเป็นปลาเป็นปลาเป็นปลาหมูเนื้อดูผักถ้าต้าจะดูอาหารไตฮะ นี่ ขมูล
โอ้อันนี้คืออะไรอะคะ
ขมูล
โอ้
ลองไหมอันนี้ขมูลสั่งอ่ะพี่นาง ขมูลอีสังอ่ะ
โทไม่โท
กล้วยทอดมันทอดอ่ากล้วยทอดมันทอด
อ๋อกล้วยทอดมันทอด
เออเอา อ่าเดินดูต่อ <laughs> เอารอบเดียวพอ สวัสดีสวัสดีครับ คุณคุณหน้ายันไทยนะใครเอ่ย
อ่า <laughs> เขาทักแล้วจำได้ไหม
อยู่กับเต่าปะ
บ้านเงียน
เออนั่นแหละเออจำได้นะเป็นสาวแล้วจำไม่ได้เลย
อืม
ตั้งแต่อายุน้อยๆอ่ะเดี๋ยวให้เลยตามมาที่รถเป็นนางเอกพาเที่ยวตลาดหน่อยอันนี้อยู่ท่าขี้เหล็กเหรอ พาพี่เดินตลาดหน่อยมาซื้ออะไรมั่งอ่ะ ปลาทูอันนี้อันนี้ใครเนี่ยน้องสาวสบายดี รู้คำนี้จำได้แต่นึกชื่อไม่ออกที่งานแต่งที่บ้านนะพี่จำได้รุ่นแรกเลยเอออันนี้น้อง จำได้จำหน้าได้หมดเลยแต่จำชื่อไม่ได้ ไม่กล้ามองเห็นสวยไงไม่กล้ามองเลยหามาจีบสาวที่ฝั่งกันนี้ อันนี้น้องสาวชื่อสังอ่ะ หอมหนุ่มกับคำดีมาพี่เดินตลาดด้วยนะเดี๋ยวแจกเสื้อ น้องทักมาคันนี้ยังไม่ได้เสื้อต้องให้เลยครับ <laughs> นางเอกกว้างขวางไหมนางเอกเยอะมาก
จำเขาไม่ได้ด้วยเนี่ย
เออ อ่ะ เดินไปทางนู้นหน่อยหน่อยก็ได้ครับ อ๋อเขาใช้ตังไทยเนาะที่นี่ คำดีพาเดินไปทางนู้นหน่อยได้ไหมครับพี่อยากดูข้างในนิดนึง เขามีขายพวกปลาพวกของ ที่เป็นของป่าไหมที่เนี่ย อ่ะไปดูไปดูอ๋อ ไข่มดส้มไข่มดแดงเนาะ หอย กุ้งเนาะ นี่โอ้เนาะน้ำเนาะ โอ้ยมีนกกระทาด้วยอ๋อ มีตัวแบ้เนาะอ๋อตายอันนี้อันนี้พอ <laughs> มีตัวแบ้ตัวแบ้
อืม
อ๋อมีแบ้อ๋อมีเต่าอย่างนี้นะ มีตะภาพเนาะปลาฝ่าเนาะ
อ๋อ
อ๋อ น้ำเนาะ
ตะภาพ
ตัวแบ้นี่เขาขายดูเท่าไหร่อะคำดี แต่ไอเนี้ยปลาฝ่า อ๋อตะภาพอ่าปลาฝ่าขายตัวเท่าไรก็คือค่ะ
กิโลห้าร้อยค่ะ
อันไหนเต่าเนาะ
อ๋ออันนี้กิโลห้าร้อยอันนี้กิโลพันหนึ่งค่ะ
โอ้โห มีปลาแล้วมีปลาแม่น้ำเนาะ
ค่ะ
อันนี้ฟาน
อันนี้นมพันอันนี้นมหวาน
อ๋อหมูป่าฟานเนาะชะมดก็มีไว้อ๋อหมูป่าเนาะ
อันนี้ค่ะ
ป่าอันนี้อีสานอ่ะเออฟาน
อันนี้นมพัน
อ๋อครับจมค่ะ
อืม
หมดยางตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อยากกินมากเลยเขากลัวถืออ่ะ พี่กลัวกินฟานแล้วไม่ได้มาเชียงตุงอ่ะ จริงไหม กินเนื้อฟานก็ถือไหม ไม่จริงคำดีทำให้กินทีได้ไหม ทำเนื้อฟานให้กินทีได้ไหม เออดีแล้วจะได้มาเจอคำดีอีก โอเคน้องฟิงโอเคชอบไหม
ปะ
โอ้สุดยอดเลยอะ
สุดยอดไปเลย
นะครับก็ มีทุกอย่างที่อยากจะกินนะครับ อ่ะโอเคเราเดินทางกันต่อนะครับเป็นตลาดแลงนะ มา ไปเล่นน้ำมาไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน ไปเปลี่ยนบ้านคำดีแฟนจะไปเปลี่ยนบ้านคำดีจะมีคนว่าไหม
ไม่ว่าหรอก
ไม่ไม่เชื่อ
จริง
เออคำดีใส่ไซส์ไหน
M ก็ได้ใช่ M M
M M หนูมาอันนี้หนูชื่ออะไรนะ
หอมหนุ่ม
หอมนุ่มมาตอนนั้นพี่ไปนี่คือยังเป็นตัวเล็กๆเลยตอนนี้เป็นสาวแล้ว
ใช่ <laughs>
ไซส์ S ก็พอมั้ง
ไม่รู้ชอบใส่ตัวใหญ่อ่ะพี่ ไซส์ S
ไซส์ S น่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ทำ
ตัว S S ก็ใหญ่แล้ว เดี๋ยวพี่ดูให้ ไซส์ S ป่ะวะ ไซส์ S ให้หอมหนุ่มเอ้ยหอมแดง
หอมหนุ่ม
หอมหนุ่มหนึ่งตัวจำชื่อนางเอกไม่ได้อะ
น้องคำดี
เออก็คำนี้ ลืมชื่อ
ขอบคุณนะคะ
ครับให้ตัวเดียวว่าไหม อยากได้ไหม
<laughs> ถ้าให้ก็เอาด
อยากได้ไหมี มองหน้ากล้องก่อนอยากได้ไหมมองกล้องก่อน นะมองกล้องก่อน
สวยสวยเสื้อสวย
อยากได้ไหม
อยากได้
อยากได้อะไร
อยากได้เสื้อ
ไม่อยากได้เจ้าของเสื้อหรอ พูดเล่นรุ่นหลานรุ่นหลาน กลับบ้านเมื่อไหร่
ยังไม่รู้
เพิ่งกลับมา
อะ
เพิ่งกลับมาไม่กี่วันนี้เองไปสงกรานต์
รอ อ่ะ อย่างน้องนี่น่าจะ เอส เอส เป็นนางเอกเชียงตุงสองคนเล็กที่พี่จะให้นะน่า
ขอบคุณค่ะ
หาแล้ว เอ็กซ์ แอล อ่ะนี่ เอส เอส ให้สาวสวยมองกล้องด้วยยิ้มด้วยยิ้มหวานๆให้กล้องด้วยเอออ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลาด
ขอบคุณนะคะที่ให้เสื้อ
ไว้เจอกันไปกาดเต่าเดี๋ยวจะแวะเข้าไปหา
ค่ะ
หวังว่าเราคงได้เจอมิตรภาพที่แสนดีกับการเดินทางนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดไม่
วันนี้วันดีนะเนี่ย ที่มาเจอพี่อ่ะ
เออ ก็เออก็นี่แหละวันดีใช่ไงงั้นถึงได้เจอกัน
<laughs> ผมลิขิตไง
น่าน
<laughs>
<laughs> ผมลิขิต ไปเป็นนางเอกที่กาดเต่าด้วยได้ไหม ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ถ้าได้กลับบ้าน
ได้ได้กลับบ้านนะจะกลับอีกทีเมื่อไหร่อ่ะ
คงประมาณเดือนหน้านี่แหละ
ชาติหน้านะ
ไม่ใช่
<laughs> จะไม่เจอพี่แน่พูดเล่นถ้าว่าก็มีโอกาสได้เจอกันอยากไปงานแต่งของสาวๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
ค่ะค่ะ ไม่รู้
มีอยู่มีอยู่อ่ะคงได้ไปเจอกันนะครับโอเคเดี๋ยวลำลาไปกันน้องน้องที่เชียงตุงครับอันนี้นางเอกรุ่นแรกนะครับน้องคำดี
ใช่ค่ะ
แห่งกาดเต่านะไว้เจอกันนะครับขอบคุณนะครับ
ต่อบ้านแงนขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
ดีค่ะ
สาวอาย